ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดี FC ทุกท่าน แล้วก็เพื่อนช่างทุกๆท่านที่เข้ามารับชม คลิปช่างกบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม วันนี้ช่างกบจะพามาเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ ไอออนนะครับ เป็นลิเธียม ไอออน ครับผมยี่ห้ออะไร พอดีซื้อมาแล้วครับ ซื้อมาก้อนละ40-50 บาทครับผม ครับ UI Ultra 5อะไรนี่นะครับ ใช่ปะไม่รู้ UI Ultra 5นี่ อันนี้เป็นรุ่นของมันนะครับ BRC 18650 รุ่นนี้จะใช้เยอะมาก ใช้บ่อยมาก เป็นที่นิยมมากไอ้18650 แต่ว่ามิลลิแอมตัวนี้จะแล้วแต่เราจะเลือกมี5มีไอ้ตัวนี้ 6,800 มิลลิแอมฮาว 3.7 โวลต์ ไลออน ไอออนใช่แล้ว ตัวนี้ตัวที่ผม เคยทำไว้แล้ว อันนี้ BRC 1860 18650 5,000 มิลลิแอมฮาวเหมือนกัน แต่ไอตัวนี้ 5,000 น้อยกว่าตัวนี้เยอะ ไปดูข้างในกันครับ ตัวนี้ว่ามัน เป็นยังไง โอเคครับ แกะกันดูเลยว่ามันเป็นยังไง นี่ก่อนดีกว่า ทีละตัว จริงๆ เปลี่ยนทีละก้อนได้นะครับ ทีละก้อนได้ มันจะมีกี่ก้อนเดี๋ยวดูก่อนมันเขียนบอกว่า32ไม่น่าใช่ แต่เป็นของจีน ของอะไรนี่ อะไรมาร์ค กาต้าอะไรไม่รู้ ถ้าเป็นของจีนเงี้ย ไม่เกิน18โวลต์ครับ เต็มที่ ส่วนมาก12 18ดูกี่ก้อนนะครับ แกะมาแล้ว อันนี้5ก้อนครับ18โวลต์1 2 3 4 5 5ก้อนนี้18โวลต์ ก้อนละ 3.7 3.7 ก็ประมาณ18นะครับ ตัวนี้รู้สึก รุ่นเดียวกัน นะครับ18605เหมือนกันแต่ว่ามัน1,300 องศาอะไรไม่รู้มันไม่มีเขียนบอกมิลลิแอมฮาว เนี่ยครับช่างมันเถอะ จริงๆเปลี่ยนทีละก้อนได้มาดูกันนะว่าก้อนไหนมันเสื่อม สภาพ ดูกันว่าก้อนไหนมันเสื่อมสภาพ วัดกันได้ครับ ก้อนไหนที่เสื่อมก็คือเปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนก้อนเดียวได้ครับ ตรงนี้ 3.7 นะครับตัวนี้ 3.7 สลับไม่เป็นไรครับ 3.3 ตัวนี้ ก้อนที่2 3.3 3.9 3.3 3.3 มี1 2 3 ก้อนแสดงว่า 3.3 นี้เสื่อมสภาพเขาบอกว่าเขาชาร์จมา ประมาณ ชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงเขาบอกมันก็ได้แค่นี้ครับจริงๆแบตทุกก้อนเนี่ย มันจะได้ไม่เกิน 4.2 โวลต์นะครับได้ไม่เกิน 4.2 โวลต์และห้ามต่ำกว่า 2.5 โวลต์ 2.5 โวลต์ ถ้าต่ำก็คือมันชาร์จไม่เข้าส่วนมาก เวลาเราชาร์จนะครับเวลาเราชาร์จสมมติว่าเราชาร์จปุ๊บมันได้ 2.5 ทุกก้อนเสื่อมสภาพ แต่ถ้า ส่วนมากจะไม่เกินครับจะต่ำไฟ เปลี่ยน1 2 3 ก้อนจริงๆมันเสื่อมสภาพ1 2 3มันได้ 3.3 เลย จริงๆมันก็ต้องได้ประมาณ 4 โวลต์นะครับ มันจะได้ ไม่เกิน 4.2 นะครับที่ชาร์จอันนี้ 4.2 4.2 4.2 4.2 ไม่เกินนะครับ แต่ว่าชาร์จได้จริงๆประมาณ 3.8 3.8 ทั้งหมด5ก้อนก็คือ 18 โวลต์ครับตัวนี้ ไม่เกิน 18 โวลต์ แต่ถ้าได้ 4.2 จริงๆมันจะได้ประมาณ 20 โวลต์ 20 โวลต์ ตัวนี้แบตเตอรี่น่าจะอยู่ ประมาณ 20 21 โวลต์ตัวนี้ 5 ก้อน ถ้าได้ 4.2 ทุกก้อนนะครับ เพราะว่าที่ชาร์จมัน เนี่ย 32ผมวัดได้มันบอกว่า 32ผมวัดได้แค่เท่าไหร่ 24 โวลต์ 24 โวลต์นี่ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ 20 โวลต์โอเคครับ ลูกค้าก็เลยบอกว่าให้เปลี่ยน หมด เปลี่ยนหมดเลยครับเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนทั้ง แพ็คเลย5ก้อน ก็จะทำการ อาจจะเปลี่ยนยากนิดนึงไม่รู้จะทำยังไงครับ มากก็แกะ เปลี่ยนยากไม่รู้เปลี่ยนไงเดี๋ยว เลยเปลี่ยนตัวเอง ตัดเลยครับตรงนี้ ตรงนี้ก็ตัดออก ยิงตัดออก ไป ไปเป็นชุดชุด ไป อันนี้เขาบอกว่าใช้มาประมาณ2 ปีกว่าแล้ว2 ปีก็คุ้มแล้วครับ ไม่อะไรมากมาย แล้วก็แกะ ค่อยๆบิดอย่างนี้ครับ ออกทีละจุด อันนี้ก็แกะ2 ปีก็คุ้มแล้วครับ ไม่ต้องอะไรมาก เลยครับ ประมาณนี้ ตัดออกเป็นชุด ก็บิดอย่างนี้ก็ได้ครับ ออกมาอย่างนี้เลย ง่ายครับ ต้องไปอะไรมาก เดี๋ยวค่อยหาที่ต่อเป็นทองแดง ก็ตัดไปเลย ถ้าอยากเปลี่ยนทีละก้อน ถ้าเราใช้แค่6 เดือน 7 เดือนอ่ะ เราก็เปลี่ยนทีละก้อน บางทีมันก้อนมันได้มาบางทีมันแบบ อาจจะแบบ มันไม่ชัวร์ไง เพราะว่าของจีนเนาะ จีนบอกไม่ได้ว่ามัน จะชัวร์ไม่ชัวร์นะ แบตเตอรี่ไม่มียี่ห้อ 4 ก้อน 5 ก้อน ก้อนที่ใช้ได้ก็ได้นะครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ เจ็ดป้าเลยเดี๋ยว
นี่ครับ แผงวงจร พวกนี้ก็ตัดให้มันเสมอได้ครับ ข้างๆ
มาหน่อย
ตัดให้มันเสมอ
โอ้
มันจะตัดออกเป็นแบบ อย่างนี้มันจะใส่ง่ายครับเวลาเราเอา เรียกว่า เป็นทองแดงเอามาแปะเลยครับ
กินบ่เราเป็นเด็กกินบ่ ดูดมา
แปะที่เดิม
แต่ก็หลุด เรียกว่าป้าสิ
ให้ดู
เออว่า
เห็นไหมครับไอ้ที่คำว่านี่อันนี้เป็น
เรียกว่าป้าเลย
คู่แรก คู่ที่สอง นะฮะดูคู่ที่สองคู่นี้คู่ที่สามคู่ที่สี่มันจะมีสี่คู่ ฝั่งนี้ B บวกไอ้ B ลบอันนี้ฝั่งนี้ B บวกสุดของคู่นั้นบวก สมมติว่าบวกเข้ามันจะไปสุดทางก็คือลบฝั่งนี้ ที่เขียนว่า B บวก B ลบนี่ก็คือชุด balance นะครับเป็น balance แบตเอาไว้ทำไมคือเช็ค แต่ละคู่ เช็ค การชาร์จพวกเซ็นเซอร์ต่างๆทุกอย่างนะครับชุด balance แบตมันมีชุด balance ในตัว ถ้าเป็นก้อนเดียว ส่วนมากจะไม่มีชุด balance ก้อนสองก้อนนะ บางรุ่นมันไม่มีชุด balance ชุด balance จะดีหนึ่ง ตรวจเช็คแบตเตอรี่ค่าของแบตเตอรี่ค่าความต้านทานตรวจเช็คการ ชาร์จของแบต จะดีนะครับนี่ B4 นี่คืออะไรบางท่านงง B2 B3 คืออะไรที่มันมี 4B ก็คือมัน เหมือนที่ผมให้ดูเดี๋ยวให้ดูแกะอีกตัวหนึ่งให้ดูเนาะ บางคนบางท่านงงว่าทำไมมัน B1 B2 อะไร นี่เป็น นี่ครับให้ดูครับผม
เออ
จะมี
เลย ป้า
นี่นะครับเห็นไหมครับ เขียนว่า B1 B3 B2 แล้วก็ B4 เห็นไหม B1 ไปอยู่ระหว่างบวกกับลบ B3 ก็อยู่ระหว่างบวกกับลบ B2 ก็ B4 ก็อยู่ระหว่างบวกกับลบ B2 ก็อยู่ระหว่างบวกกับลบอันนี้บวกลบนะ วิ่งมาบวกวิ่งมาบวกฝั่งนี้ ลบ วิ่งมาบวกฝั่งนี้บวกมาวิ่งมาหาลบนี่บวกกับลบอยู่ระหว่างบวกกับลบเป็นเขาเรียกว่าชุด balance charger balance ตัวชาร์จตัวนี้แหละครับ มันจะดีในการตรวจสอบพวก เขาเรียกว่า ตรวจความต้านทานของแบตเตอรี่ไฟแบตเตอรี่อะไรประมาณนี้ ส่วนตรวจสอบอุณหภูมิมันจะมีตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับผมนี่ อันนี้เซ็นเซอร์ตัวนี้ตรวจสอบอุณหภูมิแบตจะอยู่ระหว่างตรงนี้ แบตก็จะวางใช่ไหมล่ะ จะมีตัวมันจะโผล่ขึ้นมาตรงนี้บางรุ่นก็จะแนบกับแบตแล้วแต่รุ่น อันนี้ก็คือ ตัวเช็คอุณหภูมิแบต นี่แหละพวก IC ควบคุมประมาณนี้ครับผม IC ควบคุม ตัวชาร์จก็คือพวกนี้ MOSFET เป็น
เก่งจังเลย
MOSFET
ป้าป้าเก่ง
ใช้ MOSFET แล้วครับตัวชาร์จพวกนี้
ป้าป้าป้าสิป้าป้าสิ
รู้สึกว่าจะน้อยมากไม่เยอะด้วย2ตัวเองก็ประมาณนี้ครับผม ผมจะทำเป็นตัวอย่างแค่ตัวเดียวนะครับส่วนอีกตัวเดี๋ยวผมจะทำอีก ตัวนี้ก่อนครับผม ใช้การเปลี่ยน
เก่งจังเลย
เดี๋ยวเรามาวัดแบตเราออกมาเราแกะออกมาแล้วเรามาวัดแบตดูว่า มันได้ยังไง
เปียกเลย แม่ถือว่าเปียกผมให้เท่แต่ว่า
มาวัด
เออ เท่แต่ว่าแม่ถือว่าเปียกผมเท่แต่ อ่ะป้าป้า
แบตตัวไหนมันคือถ้าเกิดว่าเราใช้มาไม่กี่เดือนนะ
ป้า
เราสามารถเอามา เปลี่ยนทีละลูกได้ทีละก้อนวัดที่ผมบอก นี่ 3.3 ก้อนนี้ จริงๆมันก็ใช้ได้ครับแต่ว่ามันไม่เก็บไฟ นี่ 3.3 ใช้ได้แป๊บเดียว บอกใช้ได้แป๊บเดียว เขาชาร์จ2ชั่วโมงเข้าแค่นี้แหละครับ
ป้าป้านะป้าป้า
ไม่ถึง 4.2 ไม่เกิน10ไม่ถึง 3.8 ด้วย ก็คือไปอันนี้ 3.9 ได้ตัวนี้ก้อนนี้ได้
จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ
อย่า 3.9 ถือว่าโอเคนี่ 3.8 ต้องเข้าแล้วแสดงว่าเสีย3ก้อน3ก้อนนี้ชาร์จ
รู้กดข้อความเสียงทำไม เออ
เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง แต่ถ้าไม่เข้าเลยก็คือไม่มีไฟครับผมโอเคครับ
ว่า
จะทำการเปลี่ยนเขาบอกให้เปลี่ยน
ไป
ทุกก้อนเลย
เด็กได้โทรศัพท์เด็กโทรศัพท์
อย่างก้อนใหม่ดูสิ
ส่งข้อความเสียงมา
เท่าไหร่ ดูก้อนใหม่นะครับ บวกตรงนี้ลบ
โอ้โหก็พูดเลย
ฝั่งนี้ลบนะ
เป็นตู้จะเอาโทรศัพท์
ตัวนูนอันนี้บวก นี่ 3.9 เห็นไหมครับ คือชาร์จไม่เกิน
เว้ย
4.2 โวลต์นะครับ การพีค สูงสุด 4.2 และก็อย่าให้ต่ำที่ 2.5 หรือ 2.2 ประมาณนี้ครับ
ไม่ได้เป็นตุ๊กตา
การชาร์จของมันคือเวลาเราชาร์จไป ชาร์จไปเรื่อยๆเข้ามาวัดดูเอาทำไมแบตมันไม่เยอะแสดงว่าแบตลูกนั้นอะ เอาถอดออกมาวัดทีละก้อนดูสมมติว่าเราใช้มาประมาณ 4-5 เดือนของจีนนะ
ได้
เอาทำไมแบตเราก็แกะออกมาดูเลยแกะมาดูวัดทีละก้อนทีละก้อน
ได้ก่อน ลุกก่อนลุกข้าวก่อนลุกข้าวก่อน
แสดงว่าแบตไหนน้อยที่สุดก็คือ
ลุกก่อน
ถ้าแบตไหนสมมติว่ามีก้อนเดียวอย่างเงี้ย
ลุกก่อน
วิธีการเช็คง่ายๆมีก้อนเดียวสมมติว่ามันมี 4 ก้อน5ก้อนนะเราใช้มาแค่3
ค่ะโอเค
เดือนหรือครึ่งปีหรือ5 เดือนเอาทำไมแบตเสื่อมไว้แบตชาร์จเข้าแล้ว ชาร์จเข้าเราก็ไม่ได้วัดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะพอเราชาร์จปุ๊บ ตามเวลาที่เราเคยชาร์จนะ ชั่วโมง2 ชั่วโมงมันเต็มปุ๊บ แล้วก็เอาไป สมมติว่าบางทีเราเคยชาร์จชั่วโมง2 ชั่วโมง หรือว่าชั่วโมงหนึ่ง พอใช้ได้ประมาณ 5-6 เดือนแล้วชาร์จแค่ ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ20 นาทีมันเต็ม เริ่มเสื่อมแล้วนะครับเริ่มเสื่อมแล้วก็เอาออกมาเงี้ยเรามาเช็ค เหมือนผมเช็คอย่างเงี้ยแหละ เช็คทีละก้อนอย่างนี้เลยครับเช็ครวมๆอันนี้ 3.8 อันนี้ก็ได้ 3.8 นี่ก็ได้นะ 3.9 เอามันได้ 3.8 ได้อยู่แต่ว่าอาจจะไม่เก็บไป หรืออาจจะมีบางก้อนที่มันเสื่อมสภาพมันชาร์จเข้าแต่เสื่อมสภาพ เราก็เปลี่ยนเฉพาะก้อนของมันแต่ถ้าก้อนใดก้อนหนึ่งเสียในก้อนในชุดนี้5ก้อน ในแพ็คนี้5ก้อน มันจะทำให้การตรวจสอบของวงจร ทำให้บอกว่าแบตมันเต็มแบตมันใช้ได้แล้วนะแต่ว่าเราไปใช้งานจริงก็คือ ตัวเดียวทำให้ตายหมดทำให้มีปัญหาหมดเลยนี่แหละประมาณ โอเคครับเรามาเปลี่ยนกันเลย ไม่รู้จะเอาอะไรต่อ มันหลายก้อนไง หลายก้อนมันหลายก้อน นี้อันนี้ 3.8 เราไปชาร์จอีก ทีหนึ่งครับ หลายก้อนมันเยอะ เราก็ต้องดูด้วยนะว่าฝั่งไหนบวกฝั่งไหนลบ ฝั่งนี้ลบถูกแล้วนี่เห็นไหม ฝั่งลบ ดูนะครับนี่ลบเราก็ใส่ลบ ลบก็ใส่ลบอย่างนี้เลยครับ ประมาณนี้ ส่วนบวกฝั่งนี้เราก็เอาลบมาใส่ บวกมันอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ลบตัวนี้มาใส่ ครับประมาณนี้แหละเหมือนเดิมเหมือนเดิม ก็ต่อแค่นี้พออันนี้ก็ต่อประมาณนี้ อันนี้ก็ต่อถึงพอดี ส่วนฝั่งนี้ ตรงนี้มันเป็นบวกแล้วก็ลบตัวนี้มันคือ อนุกรมกันครับผม แบตค่าแบตจะเพิ่ม ถ้าขนานค่าแบตจะเท่าเดิม แต่กระแสเพิ่มแต่อันนี้ ค่าแบตเพิ่มกระแสเท่าเดิม ค่าอนุกรมประมาณนี้ครับต่อไปเรื่อยๆ โอเคครับต่อให้ดู การที่เราจะทำการบัดกรีแบต เราก็ขูดอย่างนี้ก่อนนะครับ ใช้กระดาษทรายครับ กระดาษทรายก็ดีนะครับ ตรงนี้ก่อน กระดาษทรายขัดตรงนี้เลย ขัดมันจะได้บัดกรีง่ายไม่ได้ใช้เวลาบัดกรีเยอะถ้าใช้เวลาบัดกรีนานๆแบตอาจจะมีปัญหา เพราะมันเป็นความร้อนไง ตรงนี้ก็ เราเคลือบที่เคลือบออก มันก็หาอะไรขูดมันก็ได้ ครับ จะได้บัดกรีง่ายแล้วก็ ใส่ปลั๊กนิดนึง วิธีการบัดกรีนะครับจะได้ง่าย เดี๋ยวบัดกรีให้ดูครับ เอาไว้ก่อน กดไว้เลยรอปึ๊บ ครับ แป๊บเดียว นะครับ อีกแป๊บเดียวก็ยกเลยมาออกแล้ว ตอนนี้ เราขูดแล้วเอาออกแป๊บเดียวแล้วก็ ต้องไปแช่เยอะ แช่นาน กด ลูบออกแล้ว ติดแล้วครับแป๊บเดียวไม่ร้อนด้วย ถ้าบางคนบัดกรีจนไอ้นี่ร้อนอ่ะมันเปื่อยหมดนะครับ พวกพลาสติกอะไรมันก็หลุดออกหมดเลยพวกนี้ ขูดแล้วก็ใส่ปลั๊กจบครับ จะใส่นั่น เดี๋ยวบัดกรีตัวนี้ก่อน บีบ ง่ายๆครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก ตีขาออก สองเลย ตรงนี้ด้วย เอาบัดกรีก่อนแล้วก็ใส่ ไอตัวรอง เป็นตัวฐานมัน ใส่ตัวฐาน ตัวนี้ ฝั่งบวกฝั่งลบฝั่งนี้ลบฝั่งนี้โอเค พอได้ครับ ฝั่งนี้ ก็ประมาณนี้ครับผมทำ หาไอ้มันจะโนนหน่อยเพราะว่า เสียดายมันไม่มีของ อยากได้แบบนี้ครับ แบบไม่มีหัว เนี่ยมันจะตัดแบบนี้ เห็นไหมครับแบบนี้อันนี้ฝั่งบวกนะ ฝั่งลบจะเป็นเรียบ ไม่มีช่องว่างฝั่งบวกมันจะมีช่องว่างนะจะมีช่องร่องๆอันนี้อยากได้แบบนี้แต่มันไม่มีครับ ถามแล้วไม่มีมีแต่แบบนูนๆเงี้ย นูนๆเงี้ยก็ต้องดัดแปลงเวลาเราใส่ร่องกล่องมันอาจจะ ปลีออกมานิดนึงครับเราก็ใส่ได้ไม่เป็นไรอยากได้แบบนี้แต่มันไม่มี ของไม่มีก็ต้องทำอย่างเงี้ย ตัวนี้ถ้าฝั่งนี้ไม่ถึงก็หาทองแดง ทองแดงแบบนี้ ทำให้มันเป็นฝอยแยกๆแยกๆแล้วก็อย่าให้มันเป็นกลมๆให้มันแตกออกจากกันนะ นี่ให้มันแตกออกจากกันอย่างเงี้ย ทำคลี่ๆออกแล้วก็บัดกรีใส่เลยครับผมจะง่าย โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผม ทำไปเรื่อยๆครับ ต้องทำไอ้ก้นพวกนี้ก็ทำเร็วๆครับมัน ปล่อยเลย ใส่ตรงนี้ ต้องแช่ไว้นาน ปล่อยเลยครับ ติดแล้ว เราขูดก่อนนะครับที่ผมขูดให้ดู ขูดจะได้ติดง่ายกดแช่ถ้าเป็นหัวแรง แบบแรงๆอ่ะมันจะเร็ว วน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 ปุ๊บเห็นไหมติดแล้วครับ ถ้าไม่ขูดติดยากครับ ปึ๊บ ปุ๊บปล่อยเลยครับไม่ต้องไป อะไรเยอะ เดี๋ยวมันร้อน มันไม่ร้อนเลยไม่มีความร้อนมีนิดเดียว นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็ประมาณนี้ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับผมใส่ได้ นะครับ เดี๋ยววัดไฟให้ดูว่าได้กี่โวลต์ ประมาณ19โวลต์ถ้า 3.9 นะครับ19โวลต์ เพราะว่ามันได้ลูกละ3ก้อนละ 3.9 นี่นะครับ 3.9 ก้อนเลย 3.9 9เอาวัดนะครับ ตรงนี้บวก วัดมันจะได้ 3.9 เอามานะครับ ฝั่งสุดท้ายก็ 3.9 เหมือนกันครับ แต่มาวัด ดูว่ามันได้ยังไง อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นบวก ตรงนี้จะเป็นลบหัวท้าย 19.75 นะครับ ถ้าได้ที่ 4 โวลต์มันจะได้ประมาณ 20 4 5 20 นะครับ ไม่เกิน 4.2 โวลต์ต่อลูก ต่อก้อน ประมาณนี้ครับผม ก็จะประกอบ ก็ไม่มีอะไรมากนะเราใส่อย่างนี้ ดูนะเราจะใส่มันจะเบียดหรือเปล่า เพราะมันก้อนนูนๆนะ เบียดนิดนึงก็ใส่ได้นะ มันจะปริๆออกมานิดนึงแล้วก็ ดูมันจะสวมให้ดูว่ามันจะได้ ทำความสะอาด ข้างในเราจะใส่ให้ดูครับผม ประกบกัน ใช่ป่ะ ยังไม่เข้า ประมาณนี้ เราจะใส่ฝั่งนี้ก่อน ครับ ถือว่าใส่ได้ครับ เบียดนิดนึงแล้วก็บีบเข้าแล้วครับ โอเคใช้ได้ ประมาณนี้ครับ ก็คงต้องจบคลิปแนวทางการ เปลี่ยนแบตตรวจเช็คแบต ยังเหลืออีก ชุดหนึ่งก็จะ ทำต่อนะครับผม คลิปก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ครับผม เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆในการบัดกรีแบตบัดกรีตัวนี้เพื่อไม่ให้มันร้อนเยอะ สวยงามจะได้สวยงามครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่างกบด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วก็ คงหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ ท่านที่อยากจะทำ FC ท่านไหนที่อยากจะทำ หรือว่าช่างที่อยากจะทำนะครับผมก็ประมาณนี้ ดูแบตนะครับไม่มีการเสียหายไม่มีการบัดกรีโดนเป็นรอยเป็นอะไร คือพยายามทำให้สวยนะครับนี่เห็นไหมครับ ยังโอเคอยู่เลยปกติคนบัดกรีตรงนี้ มันเป็นพลาสติกหุ้มใช่ไหมมันจะลอกมันจะแบบ โดนหัวแรงอะไรเราก็ล้างนะล้างให้สวยงาม งามนี่ครับผม ไม่สวยเท่าไหร่ก็โอเคครับถือว่า มันอยู่ข้างในขอให้ใช้ได้ ไม่ต้องสวยมากมายแต่เราทำสวยอะไรจะดีครับผมโอเคครับ สวัสดีครับผม